แบบชีช็อกกระหล่ำปีมากๆก็เลยแค้น
อ๋อ
อะไรประมาณนั้นแต่ว่าอ่ามันอาจจะไม่เหมาะนะครับเพราะว่าเราเราเรามองถึงเรื่องของ คนฟังด้วยคือเราเรามองคนฟังเป็นหลักนะครับอยากให้คนฟังได้ได้ได้นำเพลงที่เราร้องออกมาเนี่ยเอาไปใช้ในช่วงไหนช่วงนึงที่แบบตัวเองกำลังมีความสุขอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเข้าสู่ช่วงวาเลนไทน์นะครับก็เลยอยากจะให้เขาได้ ได้ได้ฟังเพลงรักเผื่อว่าจะเอาไปใช้ส่งให้แฟนส่งให้คนที่รักอะไรอย่างนี้มากกว่า
อืมก็ได้เนาะไว้เดี๋ยวหลังวาเลนไทน์เราค่อย hardcore กันอีกรอบหนึ่ง
ต้อง
ก็ยังทันอยู่นะคะเพลงนี้ถือว่าเป็นเพลงที่โรแมนติกที่สุดในอัลบั้มหรือเปล่าในในความรู้สึกของรุจ
ถ้าถามนะครับ
อืม
ถ้าให้ผมนับจากทุกเพลงที่ผมทำมาเนี่ย ก็น่าจะใช่แล้วล่ะ คือเป็นเพลงช้าเป็นเพลงที่เพลงช้าแล้วเมโลดี้แบบแบบแบบนี้แล้วก็
<laughs>
sound เป็นแบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นเพลงที่ค่อนข้างที่จะหวานที่สุดละในอัลบั้มนะครับเหมือนปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วที่ปล่อยอ่า
ค่ะ
เอ่อเธอเป็นคนเดียว
ที่ฉันจะรักโอ้เพราะมากเพราะมาก
ที่จะรักใช่ครับอันนั้นก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
นะคะแล้วก็อันนี้แฟนคลับถามมานะฝากถามแฟนคลับอยากรู้ว่า
ครับ
เอ็ม วี เพลงนี้ถ่ายทำไปยังคะ
ยังครับ
อ่ะ
เร็วๆนี้ครับใกล้แล้วนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะได้ดูกันประมาณช่วงต้นกุมภา
โอเค ค่ะแล้วคำถามต่อมาก็คือ แฟนคลับอยากรู้ว่านางเอก เอ็ม วี เพลงนี้เป็นใครแล้วพี่รุจเลือกเองหรือเปล่า
เออถ้า เอ็ม วี เป็นใครผมว่าคนถ้าได้ดูรับรองว่ารู้จักแน่นอน
อ่า
แต่ผมไม่ได้เลือกเองนะ
อ่ะโอเค
อ่าไม่ได้เลือกเองนะครับเป็นเป็นทีมงานเลือกมาให้ซึ่ง ก็ต้องบอกว่า อ่าผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าว่าออกมาว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าเรายังไม่ได้ถ่าย
อืม
แล้วเดี๋ยวยังไงถ้าได้ถ่ายออกมาแล้วเนี่ยก็คงจะมีเบื้องหลังออกมาให้ทุกคนได้ดูกัน
นะคะแล้วประมาณต้นต้นกุมภาเนาะเราจะได้ดูกัน
ต้นกุมภาน่าน่าจะดูเพราะว่าถ่ายเนี่ยมันก็ ยี่สิบกว่าละ กว่าจะตัดต่อกว่าจะอะไรออกมาก็น่าจะประมาณต้นกุมภาซึ่งน่าจะทันปีกับ
อ๋อ
ช่วงวาเลนไทน์
แหมมันช่างลงตัวเลยขนาดนี้
ถูกต้องครับ
นะคะแล้วก็ มีคนฝากถามด้วยว่าอัลบั้มนี้โอ้แฟนคลับเยอะมากฝากถามเยอะเต็มไปหมดเลยเนี่ยนี่ยังไม่ได้เข้าคำถามของตัวเองเลยแฟนคลับอยากรู้ว่าพี่พี่พี่รุจผอมไปหรือเปล่าคะเห็นแบบ ดูช่วงนี้งานเยอะเป็นห่วงเรื่องของสุขภาพ
อ๋อไม่หรอกครับเดี๋ยวเราต้องต้องรอดูนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่เรากำลัง
มีคนฝากถามด้วยว่าอัลบั้มนี้โอ้แฟนคลับเยอะมากฝากถามเยอะเต็มไปหมดเลยเนี่ยนี่ยังไม่ได้เข้าคำถามของตัวเองเลยอ่า
กำลังกำลังซุ่มอยู่ ไม่ได้จะทำอะไรอันนี้ไม่ไม่บอกแล้วกัน หลายอย่างเลยซุ่มไม่หลายอย่างตอนนี้กำลังจะเป็นกำลังจะถือจอบถือเสียมถือพลั่วนะครับในการขุดดินอยู่
อ๋อโอเคนะคะเดี๋ยวจะทำอะไรเราต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะก็แฟนคลับเป็นห่วงเรื่องของสุขภาพค่ะเห็นว่าแบบทำงานเยอะอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบอยากให้ดูแลนิดนึง
เดี๋ยวว่ากัน แต่ดีครับแต่ว่าช่วงนี้พอดีแพ้อากาศนิดหน่อย
อื
ที่อากาศมันเปลี่ยนนะครับแล้วก็มันเริ่มเย็นขึ้น
ม อ๋อโอเคแต่ว่ายังยังยังโอเคอยู่นะคะร่างกายยังแข็งแรงอยู่เนาะ
โอเคครับสบายดี
นะคะแฟนคลับก็เป็นห่วงกันมานะอ่ะเดี๋ยวรู้สึกว่าดิวยังอยู่แถวนั้นใช่ไหมคะ
ครับผม มีดิว ไม่ใช่
เดี๋ยวเราจะไปคุยกับดิวนะคะแต่ว่านี่เลยระหว่างที่ให้เรารอ เอ็ม วี เนี่ยก็ฟังเพลงนี้กันไปก่อนรวมถึงเพลงอื่นๆของรุจด้วยเนาะถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะแบบว่าโหลดเพลงนี้อะไรยังไงขายของกันหน่อยดีกว่าไหม
ครับผม จัดไปเลยครับ ดอกจันหนึ่งสองสาม
ค่ะ
ศูนย์ศูนย์สองศูนย์นะครับก็ มีตั้งแต่รอบแรกนะครับ
อืม
เพลงนี้เลยนะครับล่าสุดนะครับรักเธอทุกลมหายใจนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะโหลดก็โหลดเลยนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะลองเข้าติดตามนะครับผลงานหรือว่าอะไรนี้ก็ดูที่เว็บไซต์ของคุณได้ครับก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูเปอร์ ดอท คอม ครับผม
นะคะอ่ะสุดท้ายฝากอะไรถึงแฟนเพลงที่กำลังฟังอยู่หน่อยดีกว่าค่ะหลายคนกำลังรออยู่เนี่ย
ครับ หลายอย่างเลยครับอัลบั้มเต็มนะครับมีนาคมเราได้ฟังกันแน่นอนนะครับอย่าลืมที่ของแท้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากผลงานพวกเราเดอะสตาร์ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นรุจดิวหรือว่าใครก็ตามนะครับหรือว่าน้องๆเดอะสตาร์เจ็ดด้วย
ค่ะ นะคะ
นะครับแต่แต่เจอน้องๆใหม่ๆแล้วก็อย่าลืมรุ่นเก่าๆบ้างนะครับ
อ๋อไม่ลืมไม่ลืมเราเรารักเสมออยู่แล้ว
ตอนนี้ดิวทางตาขวาแล้วนะครับ
นะคะ
ดิวตาขวาแล้วดิวบอก อยากจะคุยแล้วนะครับ
ค่ะโอเควันนี้ขอบคุณรุจมากนะคะที่มาคุยกันเนาะแล้วมีโอกาสคงจะได้เจอกันที่เพชรบูรณ์นะคะแล้วยังไงดิวจะคุยต่อเลยไหมหรือว่าจะยังไงเนี่ย
ได้ครับ ยินดีครับผม ครับผม จัดเลยครับสักครู่นะครับดิวบอกว่าตอนนี้ดิวแบบว่าเตรียมพร้อมมา
อ่ะ เครื่องร้อนแล้วว่างั้น
แล้ว ใช่ครับ
โอเคได้ค่ะได้ได้
สักครู่ครับ
ตอนนี้นะคะเรากำลังย้ายฝั่งไปหาแฟนคลับของดิวนะคะดิวสวัสดีค่ะ
อะไรครับ สวัสดีครับผม
อือหือได้ยินเสียงนี้แล้ว
เตรียมพร้อมมาสามชั่วโมงแล้วครับ
รู้สึกว่าคิดถึงจังเลยนะคะ
ครับผม
เมื่อกี้นี้เนี่ยคุยกับรุจไปแล้วตอนนี้ก็อยู่ด้วยกันเนาะ
ครับ ครับ
งานเยอะใช่ไหมล่ะ
ก็เรื่อยๆครับผม
ก็เรื่อยๆนะคะเมื่อช่วงเมื่อวานนี้ยังแอบเห็นในรายการบันเทิงบันเทิงในทีวีก็แอบติดตามข่าวกันอยู่ว่าอืมเป็นไงบ้างอะไรยังไง
รายการอะไรพี่
นะคะอ่ะ แฟนคลับอีกแล้วโอ้แฟนคลับเยอะจังเลยนะคะฝากข้อความมาอ่ะเดี๋ยวฝากคำถามให้นะคะพูดถึงเพลงใหม่ของดิวกันหน่อยดีกว่าเนาะ
ได้ครับ
ดิวครับตอนนี้ดิวมีเพลงนี้ที่น่ารักมากๆคนน่ารักที่ไม่น่าไปรักเฮ้ย
ไหน ครับ <laughs>
เพลงนี้เนี่ยเอ่อ ขอบอกว่ามีแฟนเพลงถามถึงมาเยอะมากค่ะตั้งแต่ตั้งแต่ที่เพลงยังไม่เข้าคลื่นด้วยซ้ำนะคะ
นะครับ
ใช่ใช่แล้วก็ตอนนี้เนี่ยขอบอกว่าขึ้นไปอยู่ในอันดับที่หนึ่งของชาร์ตเราเรียบร้อยแล้วด้วย
โอ้ ขอบคุณครับ
อ่าฮะ นะคะเพียงแค่สองสัปดาห์เท่านั้นเองนะคะก็สามารถเข้าไปอยู่ในอันดับหนึ่งได้เลย ต้องบอกว่าของเขาดีจริงๆ
ไม่ต้องขอบคุณขอบคุณพี่ดีเจที่เปิดให้ด้วยขอบคุณทุกคนที่ขอเข้ามาด้วย
อ
ขอบคุณแบบว่า
ื ม
เฮ้ยขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกแรงใจจริง
นะคะ แล้วทีนี้เห็นว่าเพลงนี้เนี่ยคนน่ารักที่ไม่น่าไปรักเนี่ยนะคะเป็นเป็นเหมือนเป็นการร้องสไตล์ใหม่ของดิวด้วยเนาะ
ๆใช่ครับผมก็คือเหมือนกับเหมือนกับเราเราร้องเพลงช้ามาโอ้โหเยอะแล้วพี่
อืม เยอะเยอะใช่ใช่
ใช่เพลงช้าได้เป็นสิบเพลงแล้วที่เราร้องมาเนี่ยแล้วก็เราก็เลยรู้สึกแบบว่าเออถ้าเกิดเราได้ร้องอะไรที่มันแบบว่า upbeat ที่มันเป็นสนุกสนุกบ้างแล้วก็เออเป็นร้องอะไรที่มันซัดสบายๆบ้างก็น่าจะดีครับ
ค่ะแล้วเพลงนี้เนี่ยเป็นแนวบอสซ่า
ใช่ครับผม
อื
จะเป็นบรอสตาแล้วก็จะมีเสียง
ม
sound เป็นอิเล็กทรอนิกส์นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ ดิวก็จะแบบว่าได้เปลี่ยนสไตล์การร้องไปด้วยเราได้โชว์การร้องเพลงเพิ่มขึ้น
ใช่ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยเป็นการร้องเพลงเป็นการร้องเป็นเป็นสไตล์ชิลๆครับผม
นะคะ อืม
คนฟังเนี่ยจะชิลมาก
<laughs>
แต่ว่าคนร้องเนี่ย ไม่ค่อยชิลเลยครับ
อ๋อ แต่ก็ออกมาเราก็รู้สึก happy ดิวก็ happy ใช่ไหมล่ะนะคะแล้วก็
ครับ ขอบคุณครับ
อัลบั้มนี้ก็ยังคงมีเพลงเพราะๆค่อยๆทยอยส่งมาให้เราได้ฟังกันอยู่เนาะ
จริงๆแล้วจริงๆแล้วของผมจะเป็นจะเป็นออกแนวเป็นซิงเกิลมากกว่า
อ๋อโอเคนะคะแต่ว่า
ใช่ครับก็
ก็เดี๋ยวก็จะรวมเป็นอัลบั้มหรือเปล่า
ทยอยทยอยปล่อยทีละเพลง
ฮโย
ฮัลโหลครับ
โอเคได้ยินนะคะเราเรายังไม่ขาดจากกันนะอ่ะมาคุยกันต่อนะคะ
ได้ครับ ครับ
พูดถึงเนื้อหาเพลงนี้หน่อยคนน่ารักที่ไม่น่าไปรักเนี่ยนะคะเห็นเขาบอกว่าพูดถึงแบบ คนที่ไปไปมีความรู้สึกดีๆกับบางคนที่เขาน่ารักจนแบบ
อืม
ใครๆก็มาตกหลุมรักเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาง่ายๆคือง่ายๆเพลงนี้เนี่ยเป็นเป็นเพลงที่แบบว่า
เออ
กลัวอกหักครับ
<laughs>
เป็นเพลงที่แบบกลัวอกหักอีกแล้วก็คือแบบว่าปกติแล้วเนี่ย
อืม
ตามหลัก ตรรกศาสตร์ทั่วไปเนี่ยคือคนน่ารักมักจะมีแฟนแล้ว
อ๋อใช่ใช่
แล้วคนน่ารักเนี่ย มีแฟนไม่พอ
อืม
บางคนมีกิ๊กอีกเป็นสิบ
อันนี้มันเป็นสิ่งที่แน่นอนมากค่ะ
<laughs> อันนี้รู้สึกว่าเหมือนจะเป็นประสบการณ์จริงหรือเปล่า
ก็กำลังจะถามดิวค่ะว่าดิวเคยมีประสบการณ์แบบอย่างในเพลงนี้หรือเปล่า
โอ้ยทั่วไปเลยพี่ก็คือตอนนี้เราเรามาทำงานตรงนี้นะคนน่ารักเยอะมาก
อืม ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่แล้วก็คนน่ารักมักมีแฟนแล้ว
<laughs>
แล้วคนน่ารักเนี่ยมักจะแบบ มักจะมีคนชอบเยอะแบบคนรุมจีบเยอะโอ้โหเยอะไปหมดเลย
อ
แล้วเราก็แบบว่า
ื ม
นะเราก็ไม่ได้ อืมเราก็ไม่ได้ เราไม่ได้หล่อไม่ได้อะไรอ่ะเราก็รู้สึกแบบว่าเออ มองก็มีความสุขแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวรอ รอคิวน้อยก่อนแล้วกันรอ รอให้แบบว่า มีช่วงที่แบบว่างๆอยู่ก่อน
อืม
เดี๋ยวเราจะเข้ามาจีบใหม่แล้วกันนะ
แต่เราก็มองอยู่ตลอดว่างั้น
ใช่ครับ
<laughs> เอ๊ะเสือซุ่มนะเนี่ย แล้วแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้จะดีหรือเปล่านะ
แล้วแต่ละเพลงที่ที่ที่ดิวถ่ายทอดออกมาเนี่ยได้ได้มีโอกาสลงไปแบบมีส่วนร่วมอะไรในในในเพลงตรงนั้นบ้างไหมคะ
คือจะบอกว่าทุกเพลงที่ที่ผมร้องเนี่ยผมจะดีไซน์เสียงร้องเองอยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่ครับก็คิดว่าเออเราร้องอย่างนั้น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 เองอยู่แล้วแล้วก็เพลงนี้เนี่ยจะมีส่วนที่มากกว่านิดนึงก็คือเราเราช่วยปรับเนื้อร้องด้วยเนื้อร้องบางท่อนที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันฟังแล้วเอ้ยยังไม่ยังไม่ค่อยเข้าปากเราเราร้องแล้วรู้สึกเราเรายังไม่ชินเท่าไหร่แล้วก็อาจจะมีบางท่อนเนี่ยฟังปุ๊บเอ๊ะทำไมเนื้อหามันยังดูไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่หรือว่าอาจจะเข้าใจแต่มันอาจจะเข้าถึงยากไปหน่อยในคนหมู่มากอะไรเงี้ยก็
อืม ค่ะ อืมอืมอืม
อาจจะช่วยช่วยกับพี่โปรดิวเซอร์เขาปรับเป็น บางท่อนให้มันบางคำ ให้เข้าถึงง่ายขึ้นให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น
อ๋อนะคะก็ถือว่าช่วยกันทุกๆฝ่ายก็ออกมาโอเค
ครับ ใช่
เพราะมากเพลงน่ารักมากดนตรีน่ารักอันนี้ชอบตั้งแต่ตั้งแต่ที่อ่าโหลดมาจากไอทีที่ที่แกรมมี่ส่งมาแล้วก็แบบอืม
ครับ
โอเคดนตรีแปลกแล้วก็จะได้ฟังสไตล์การร้องของดิวที่แปลกออกไปจำได้ว่าตอนที่ดิวร้องเพลงนางฟ้าเราก็ชอบแล้วนะเพราะว่าแบบ
ใช่ครับ <laughs>
แบบน่ารักน่ารักแต่พอมาถึงเพลงนี้มันดูแบบอืม
มันสบายกว่า
สบายใช่แล้วก็เนื้อหาแบบ
ใช่มันฟังสบายกว่าแล้วก็
น่ารักดี
แล้วก็ด้วยดนตรีด้วยด้วยความโปร่งของการออกเสียงการออกคำอะไรเงี้ยมันสบายกว่าครับ
ค่ะแล้ว เอ็ม วี ล่ะคะเราจะได้ดูกันหรือเปล่าเมื่อกี้นี้ของพี่รุจเขาดูกันต้นเดือนกุมภา
เอ็ม วี อดใจอดใจรอกันหน่อยอดใจรอกันหน่อยเราก็อดใจรอเหมือนกัน
หรอหรอ
เอ็ม วี ของเราเนี่ย
อืมอืม
เรากำลังอดใจรอและอดใจลุ้นอยู่ว่าจะมาเมื่อไหร่
อ่ะก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะระหว่างนี้ก็เหมือนกันค่ะให้ฟังเพลงฆ่าเวลาให้หายคิดถึงกันไปก่อนนะคะถ้าเกิดว่าอยากโหลดเพลงอะไรทำยังไงขายของจัดเต็มอีกสักหนึ่งรอบ
ใช่ครับ ใช่ ได้ครับผมก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะโหลดเพลงคนน่ารักที่ไม่น่าไปรักเนี่ยก็ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสามสองแล้วโทรออกครับผมก็คือจะบอกว่าคือรหัสเนี้ยรหัสของผมเนี่ยไม่ได้มีแค่เพลงนี้เพลงเดียวก็จะมีอีกทั้งสิบสิบเพลงของอัลบั้มอัลบั้มของผมอัลบั้มเต็มแล้วก็จะมีเพลงวิธีเลิกวิธีลืมด้วยก็จะอยู่ในรหัสนี้หมดเลยดาวน์โหลดได้หมดเลยมีทั้ง
อืม ค่ะ
เอ็ม วี มีทั้งเพลงเต็มลิงโทนเสียงเราใส่ได้หมดเลยครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครนะอยากติดตาม
อืม
ข่าวคราวอยากติดตามความเคลื่อนไหวเนี่ยก็เข้ามาที่เว็บได้
ค่ะ
ครับผม ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะสตาร์ ดอท จี เมมเบอร์ ดอท คอม นะครับผมหรือหรือไม่ก็เข้าเป็นเว็บเพจเว็บเพจแฟนคลับของผมก็ได้
ค่ะ
ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิวกัสโซ ดอท คอม ครับแล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะสตาร์ ห้า ดอท คอม ครับมีสองเว็บ
โอ้โห เอาเป็นว่าติดต่อกันได้ทุกช่องทางนะคะอัปเดตได้เลยว่าดิวไปไหนทำอะไรยังไงนะจัดเต็มอย่างนี้เราชอบมากเลยนะคะสุดท้ายดิวฝากอะไรถึงแฟนเพลงที่กำลังฟังอยู่หน่อยดีกว่า
เต็มนะ เรา ขายเต็มเลยนะ ครับ ก็ขอบคุณละกัน
ค่ะ
ขอบคุณดีกว่าขอบคุณที่ทุกคน ฟังเพลงของเราขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบในผลงานของเราขอบคุณขอบคุณพี่ดีเจด้วยที่เปิดเพลงให้ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้มาแล้วก็อยากจะให้ทุกคนนะครับได้ได้ความสุขกลับไปเพราะว่าเราทำเนี่ยเรา อย่างหนึ่งที่เราหวังก็คืออยากจะให้ทุกคนมีความสุขในเสียงเพลงของเรา
ค่ะ
ครับ
นะคะก็ขอบคุณดิวเช่นกันนะคะที่มีเพลงเพราะๆส่งมาให้เราได้ฟังกันอยู่เรื่อยๆแล้วเดี๋ยวจะรอดู เอ็ม วี นะคะยังไงช่วงนี้งานเยอะรักษาสุขภาพด้วยนะคะมีโอกาสคงได้เจอกันเนาะ
ครับผมเช่นกันครับ
ขอบคุณนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ
นี่คือเพียงแค่บางส่วนของทั้งสองหนุ่มนี้เท่านั้นนะคะ